รู้ไหมคะว่าทำไมผิวตัวของเราถึงไม่เหี่ยว พี่ๆทุกคนลองสังเกตดูนะคะว่าบางคนนี่นะคะ คุณป้าคุณน้าคุณอานะ อายุ ห้าสิบ หกสิบละแต่ผิวแขนนะ ผิวขานะโอ้โหเปิดขาอ่อนมาเปิดแขนมายังเต่งตึงอยู่เลย ยังมีความขาวยังมีความเด้งไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ แต่ผิวหน้านะขัดแย้งกับผิวตัวเลยค่ะใครกำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าทำไมนะคะ ผิวตัวของเราถึงไม่เหี่ยว แต่ทำไมผิวหน้าถึงเหี่ยวตามกาลเวลา เพราะว่าผิวตัวของเรานะคะ มีชั้น buffer นะคะเรียกเรียกว่าชั้นไขมันนะคะ เป็นตัวนะคะรองรับนะคะ ผิวของเรานั่นเอง พอเวลาที่รองรับผิวของเราแล้วนะคะ มันก็ทำให้ผิวของเรามันมีความเต่งตึงเปล่งปลั่งแต่ผิวหน้าของเราค่ะ ชั้นไขมันน่ะมันมีไม่เยอะเท่ากับผิวตัวนั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะ อย่าละเลยนะ อย่าคิดว่าเฮ้ยตัวฉันไม่เหี่ยวมือฉันไม่เหี่ยวเท้าไม่เหี่ยวแขนไม่เหี่ยวขาไม่เหี่ยวนะ ก็ไม่แบบหน้าฉันก็คงโอเคนะ ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลผิวหน้าด้วยนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ผิวหน้าแก่กว่าวัยไม่อยากให้ผิวหน้าเราเหี่ยว หรืออยากให้เราดูเด็กตลอดเวลาสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่าลืมนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการเติมน้ำหรือว่าเติมมอยเจอไรเซอร์และก็อย่าลืมทากันแดดนะคะ เพียงเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ผิวของเรานะคะ มีสุขภาพที่ดีและดูเด็กกว่าวัยด้วยนะคะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมนะคะ